อ้าวสวัสดีครับผมไม้ครับนี้ครับผมก็จะมาทำ challenge อ่า Analog Horror แบบเพลงครับของ herester tv นะครับนี่ครับอันนี้นะครับมันจะเป็นคลิปของเป็นแค่สมาชิกนะครับผมทุกคนก็คงน่าจะเดา เดาและทายทายถูกนะครับว่าผมเป็นสมาชิกไปแล้วนะครับเพราะผมอ่ะเป็นสมาชิกของช่อง herester แล้วนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นคลิปเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับนี่ครับคลิปนี้มีชื่อว่าเปรตปะตั้งชื่อ Analog Horror นะครับโอเคทำมาแล้วไปเริ่มไปเริ่มกันเลยครับ เอ้ย อีเออซัน
กูเนี่ยเดินลุยป่าเข้าไปเลยมืดๆคนเดียวโอ้โหฉายไฟฉายลงเฮ้ย ไม่เจออะไรอ้าวฉายไฟฉายขึ้นโอ้โห
เหมยโย
สูงมากเจอเปรตเหรอไม่ใช่
ชื่อ
เจอต้นตะเคียนโอ้โห
อ้าวกูชื่อ
เดี๋ยวกันนะ ตะเคียนนี่ที่เวลากล้ามเนื้อมันล็อกปะฮะนั่นมันตะคริวอ๋อ ตะคริวคือที่มันยืนต่อแถวกันเป็นระเบียบนั่นมันรอคิว
แรป
อ๋อ
แรป
เวลาที่พวกต้นไม้มันสังเคราะห์แสงนั่นคลอโรฟิล อ๋อ เวลาที่ศิลปินไม่มีอารมณ์วาดรูปนั่นนอนรอฟิลที่เป็นฝรั่งนั่นมันคนยิว
ทวิตเตอร์ ฮะ
อ๋อ แล้วไงต่อ อ๋อมองขึ้นไปเจอต้นตะเคียนเฮ้ยทำไมลำต้นมันเนียนลำต้นมันมีสองลำไขว้กันมันสารปลาตะเพียนขาของแม่งก็เป็นกระดูกโอ้โหที่นี่แม่งโคตรเฮียนเปรตปะฮะ
เออ
เปรตปะ ใช่เอ้า
เอ้าชื่อ
ก็ตะตะกี้กูถามบอกเปรตมึงบอกไม่ใช่ไงเรื่องผีมึงแม่งเดาง่ายมากเลยมึงคืองี้
เอ้าห้วยใช่ไหม
มารยาทแห่งการสนทนาแม่งธรรมดาเพราะมันคือกฎแห่งวาจาถ้ามึงมีความรู้นิดหนึ่งใส่ใจคนเล่าติดหนึ่งนั่งเงียบไปวิหนึ่งทำแบบนี้มึงไม่ให้เกียรติคนเล่าคนมันก็จะเศร้าใจมันก็จะเน่าแล้วถ้ามึงรู้ว่าผีว่ากูซ้อมเล่าเรื่องมาสามวันมึงไม่ถามมึงซ้อมเล่าเรื่องมาสามวันเหรอกูพูดโอเวอร์เฉยๆป่ะโอเวอร์ที่เป็นนักบอลนะ
โคตรฮาเลย ฮาหน่อยนะครับฮาหน่อย
โอ้ย
นั่นมันโอเว่นอ๋อ ที่มันเป็นเครื่องเล่นดีวีดีนั่นมันโซเกน อ๋อ
เอา
ป้ายหน้าร้านที่แปลว่าให้มึงเข้าไปได้นั่นมัน open
โซเกน เฮ้ย โซเกนชื่อ 什么
อ๋อ
我不知道
สุดยอดท่าไม้ตายใน Street Fighter นั่นโชริวเคน
เอ้า
นั่นมันมิวเทน
เกมเกี่ยวทำไมเกมเกี่ยวอะไรครับเนี่ย
อ๋อ ให้กูเล่าได้ยัง เล่าเรื่องผีในป่าพวกมึงแม่งก็ไม่ฟังอยู่ท่าพระจันทร์อยู่บ้านละกันคราวหน้าก็อย่างมึงว่าเรื่องงมงายพวกนี้จากยุคอาม่าแม่งทุเล่นเดินหลงในป่าและมีผีมาฆ่าแม่งคือสุสานคนกล้าไม่เหมือนกูเฮ้ย
เอาเลย เอ้ยนี่มัน พิเชษ เราจำได้เฮ้ย Siren Head ของเทรเวอร์
มึงได้ยินปะ ได้ยินอะไรวะเสียงเหมือนอะไรใหญ่ๆกำลังมาทางนี้
ของคุณเทรเวอร์เฮนเดอร์สันที่ว่าเป็นเอส ซี พี อ่ะทุกคนคงรู้จัก
หนีละกัน
Siren Head นะครับ
สตาร์ทรถเลยเชียไม่มีน้ำมันเข้าสูตรหนังทำไมมึงไม่พวกยันพวกเราควรสลายตัวให้มันคละกันจะได้ไม่ตายหมู่ถ้าใครอยู่ยืนรอบเป็นเป้านิ่งนี่กระจายโอ้โหสุดยอดแผนมึงนี่อัจฉริยะสุดๆ genius ทุกอย่างที่หนังผีห้ามทำ
โอ้ เดี๋ยวนะเป็ด เฮ้ยนี่นี่มันกระสุนปืนเฮ้ย ชั่วเล็ง เล็งปืน
genius นี่ที่เวลาเครียดๆปะ
นี่มันผีอะไรเนี่ย เหมือนกับเดอะริงเป็นเป็นหนังผีฝรั่งเหรอ
นั่นมันซีเรียส อ๋อ เวลาที่เจ้ามือเปิดไพ่แล้วป๊อกเก้าปะนั่นมันกินเรียบ
โอ้โหสาวนี้สวยจัง
อ๋อ
คนนี้เป็นใครก็ไม่รู้อ่ะเหมือนกับ
เวลาที่คนแม่งคอร์รัปชันนั่นมันกินเงียบอ๋อ
จงกัวเหยิน
ที่มันเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นตลก นั่นมันกิน กินอะไรวะ กินธรรมะโอ้โหเฮียสุดยอดกูคารวะ
อะ ชื่อใช่มา
เฮ้ย รถสตาร์ทเอ้ามึงก็ขึ้นมาสิจ๊ะรถมึงรกสัตว์
อ้าว จงหัวเหยิน
บางทีมึงก็ชิวไปนะตาม feel ไปมา ถ้ารถมึงเป็นอย่างนี้ถ้างั้นก็ขอให้ทำใจโสดไปซะอืม
เออเชอเชอ เชอเชอเชอ
ก็กูมีของต้องขนนะอย่าขับเร็วสัตว์มึงจะไปชนต้นสนตะกี้ไม่มีน้ำมันน้ำมันสัญญาที่ปัดน้ำฝนกูดูผิดมึง stupid คิวปิด and music ชิวอีกริวอีก
อ๋อต้นไม้ นี่มันประเทศอะไรกันครับเนี่ย น่าจะ จีนนะไม่ใช่มั้งไทยแน่ๆก็นี่มันไทยแอนออกเฮอร์
มิวอีกริวจิมีฟิลอีกตะคริวอีกพูดอะไรวะกูดัก
เอาอะไรอีกอะไรอีก
อ๋อ
กูดัก
เป็นภาษาฝรั่งทั้งนั้น กูไม่รู้จัก
ฝรั่ง อังกฤษดีครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฝายีนะ
เฮ้ยตัวอะไรวิ่งตามมาแล้วมึงดูต้นไม้ข้างหลังที่หัก
นี่มันเป็ด
อ๋อ
เป็ดแล้วเนี่ย
ล้มลงมาอีกแล้ววะเชีย
นี่มันเป็นหนังนี่นะ
นั่นมันต้นสัก แม่จ๋าหนูยังไม่อยากตายอยู่กับซากปรักหักพังกูบอกแล้วว่าอย่ามาพวกมึงแม่งก็ไม่ฟังตอนนี้มาทำเป็นพิสดารตอนแรกพวกมึงแต่ละคนนี่เก่งจังอืมยอมแล้วครับบอส
เออไม่ฟังเลยเนาะ
มีบุหรี่ไหมกูมีแต่ไอคอสไอคอสนี่มันเล่นมาดิมึงเล่นมาดิเนี่ยตอนนี้ผีไล่มึงเล่นเลย
เออ
ไม่เล่นก็ได้ไง
มึงมึงเล่นให้ได้ดีกว่าไอคอสเนี่ยมึงเล่นมาไอคอสนี่เสียงที่เวลาเด็กที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์เอานิ้วไปแหย่ปลั๊กปะ
ก็คือว่าบุ บุรีอ่ะ ปูห่าวปูห่าว ปูห่าวเชินที
ฮะนั่นมันไฟช็อตโอ้โหไฟช็อตแบบมีเอสที่มันเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับขายยานั่นมันนาคอสติดซีรีส์นะพวกมึง
โอ้โหหนังฝรั่ง
เวลาเจไดจะแพ้คนหนึ่งต้องทำยังไง ต้อง use the force มึงชอบดู Star Wars ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรขวางทางวะ
อ้าว
ตัวโคตรสูง No oh my gosh
ฮ่าฮ่าใหญ่นะเนี่ยโอ้โหนกเรื่องจริงๆ โอเคจบสักที สนุกนะครับคลิปนี้คลิปนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ นี่ไงผมบอกแล้วไง ลองดูนะครับลองอ่านดูนะครับเพื่อนๆลองแหกตาดูนะ เนี่ยเป็นเฉพาะเฉพาะสมาชิกนะครับผมบอกเลยว่าผมเป็นสมาชิกของของเฮเฮเตอร์นะครับนี่ครับดูสิทธิพิเศษของผมนะครับนี่ครับ ผมอ่าได้เป็นป้ายเดือนที่สองแล้วนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับใครชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ในช่อง My Channel หลานคนจีนนะครับคลิปนี้ก็สนุกนะครับมันไม่ไม่เห็นเห็นน่ากลัวเลยครับมันมีมีทั้งสนุกมันฮามากเลยครับเนี่ยเฮฮาจริงๆเลยครับโอเคครับวันนี้ก็ขอแค่นี้ครับซีเซียไทยกูอยู่ทุกคนด้วยครับใจเจียนสวัสดีครับ